อันดับที่1 60,000 บาทพร้อมถ้วยนะครับ
โอ้วันนี้นะครับรอดเพราะทีมงานอีกแล้วครับ3 ซองนะฮะ30,000นะรับ30,000นะวันนี้นะ สวัสดีฮะเพื่อนๆยามเช้านะครับก็วันนี้นะครับมาแข่งขันแมตช์แสนนะฮะที่บ่อตกปลาแม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งนะครับ ก็วันนี้รับบทนะฮะมาจองซุ้มให้ทีมงานนะก็ บ่อเปิดตูตอน6 โมงเช้านะครับก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาจองซุ้มละ ก็วันนี้จองหมายเลข13นะฮะตาม คำสั่งทีมงานนะบอกเอาหมายเลข13นะฮะ ซุ้ม13 Lucky Number นะฮะเดี๋ยวมารอติดตามกันฮะวันนี้นะครับจะ มีผลงานหรือเปล่าฮะกับแมตช์แสนประจำเดือนตุลานะครับก็ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆมาแข่งขันตกสวายแมตช์แสนนะครับที่บ่อตกปลาแม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งจังหวัดเชียงรายนะครับก็วันนี้เป็นแมตช์ประจำเดือนตุลาคมนะครับก็ตอนนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับก็มาลุ้นแมตช์แสนที่บ่อแม่คำกันนะครับก็วันนี้สนับสนุนค่าคันเบ็ดโดยบ่อตกปลาชมวิวดอยเช่นเคยนะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันฮะวันนี้เปิดคลิปเช้าหน่อยนะครับเพราะว่าได้รับบทมาจองซุ้มนะฮะให้ทีมงานนะก็เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันครับว่าวันนี้ผมจะมีรางวัลติดไม้ติดมือให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่านะครับจะพยายามทำเต็มที่นะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นไปด้วยกันครับ ประมาณนี้ <coughs> ก็ชุดปลายสายวันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะผมจะใช้เป็นตะกร้อโมนะครับ ตะกร้อโม เป็นของนักกิฟ SK นะครับ ก็จะมีหลายเบอร์นะครับ เป็นตะกร้อโมนะ ตัวนี้ผมสั่งทำมานะครับ ก็ จะมีตะกั่วหลายขนาดนะครับ ตั้งแต่เบอร์ใหญ่จนถึงเบอร์เล็กนะ มีอยู่ประมาณ4ขนาดนะครับ มีอยู่4ขนาดนะ เป็นตะกร้อโมนะครับ ของนักกิฟ SK นะ ก็เดี๋ยวไล่เอานะว่าปลาจะกินในลักษณะแบบไหนนะ ก็ภาคเช้านี้ผมน่าจะตีเป็นชุด กลางๆหน่อยนะครับ ชุดกลางๆนะ ตีตะกร้อกลางๆไว้ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เอานะครับว่า จะตกอย่างไรนะ ชุดทุ่นลอยก็เตรียมไว้นะครับ ชุดจรวดก็เตรียมไว้อยู่นะครับ ก็ การแข่งขันนะครับ เราก็ต้องดูหน้างานเป็นหลักนะครับว่า ควรจะตกด้วยชุดใส่หน้าแบบไหนดีนะครับ แต่ช่วงเช้าเนี่ยก็ตีตามสเต็ปก่อนนะครับ ตะกั่ว กลางๆนะครับ แล้วก็ตีแบบถมเหยื่อไปก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้ทีมงานมากันทั้งหมดประมาณ7คันนะครับ7คันนะ ก็ทีมงานแปลเอกสารนะครับ ก็รวมกับทีมงานลุงนั่นนะฮะเป็นเชียงรายฟิชชิ่งนะ ชุดตะขอวันนี้ก็ ใช้เป็นตะขอเบอร์7นะครับ เป็นชิ่งเป็น PE นะครับ ประมาณ8 เซนนะครับ ชิ่งหน้า เช้านะ ก็คันที่ใช้นะครับ วันนี้ก็เป็น9 ฟุตนะครับ Fenwick Arrow นะครับ ตัวรอกก็ Shimano Stradic นะครับ เบอร์ 3,000 นะครับ สาย main หลักก็ 15 ปอนด์นะครับ 5 ปอนด์นะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ลองดูชุดอุปกรณ์ ส่วนเหยื่อวันนี้นะฮะก็เป็น ขนมปังของป๋านายนะแปลเอกสารนะครับป๋านายแปลเอกสารนะแต่ผมเนี่ยจะเพิ่มหัวเชื้อชิปเหนือเมฆนะสร้างกลิ่นที่แตกต่างไปด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ใช้ฉีดติ่งนะ เป็นเขียวเหนือเมฆนะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามไปด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้นะจะเป็นยังไงภาคเช้าก็ตีตามสเต็ปไปก่อนนะครับ ตีแบบถมเหยื่อนะภาคบ่ายก็เดี๋ยวปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานเอานะครับ วันนี้ครับตัวเหยื่อขนมปังของป๋านายแปลเอกสารครับ ก็เหมือนเดิมครับหัวเชื้อชิปเหนือเมฆ สร้างกลิ่นที่แตกต่าง ก็ ใส่ทีละเล็กนะครับ ก็ เดี๋ยวตีด้านบนเสร็จก็ใส่เพิ่มไปเรื่อยๆ ตอนนี้ติ่งครับตอนนี้ฉีดติ่ง ครับเริ่มทำการแข่งขันครับ
ครับ หัวหน้าหน่วยครับ306ครับ328ครับ
สวัสดีน้อง เก็บเหรอ ปลาไม่ใหญ่
ปลาปลามนอนไง
อืม
ปลาไปเลย น่ะเห็นไหมล่ะ นี่
07
307
เก็บไฟ
291ครับ
สวัสดีพี่
301ครับ
แกนำสบายๆเลยเนี่ยมือนึงอยู่ในมือแล้ว
นี่น้ำละไป
มาเร็ว
ดีต่อ จับหางไปเจ้า
282ครับ
เช็ดกันหน่อย ง่ายอยู่ป่ะ เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
บ่อตกปลาชมวิวดอย
33มาแล้ว
333
เจอไหม
4.1ครับ
เดี๋ยว
ตกปลาออน
มันเล็กอ่ะ
4.46ของการด้านในครับ
ปลาตัวสุดท้ายครับของภาคเช้าครับ ภาคเช้ายังไม่ได้จดเลยนะครับ
ผมอุ่นนะครับ
เดี๋ยวกัน
ห้ามต้องที่ไหน
304ครับ
จะไม่ถ่ายผ้ายัง
ภาคเช้าครับยังไม่ได้จดครับ ใกล้เคียงสุดก็312นะเขาเล่น310นะ พักก่อนครับกินข้าวครับป้านายนะเจ๊อุสุดซอยนะวันนี้โอ้โหกับข้าวแล้วครับ
4.84
ส้มตำนะฮะไก่หมูทอดนะโอ้โหมีซ่าด้วยนะครับแล้วก็มีไก่นะ
ใจ
สุดยอดครับ
ไม่น่า สายมันดึงเบรกโคตรเยอะเลย
4.54
11นะจ๊ะ
เอาก่อนเราแข่งวันนั้นมาใส่ระเบิดชิ้นนี้แล้ว เจ้าเดี๋ยวเปิดมดเนี่ยไร
อ้วนปักเลย ทำไมอ้วนกันจังเลย
2สวายสายหืดแม่สาย298
อัน งามป่ะ ใหญ่กว่ากี้แล้วป่ะ
มาเนี่ยกิน
ดีไหมใหญ่ไปไหม
หิ้วหาง
หิ้วหางมา
มาใกล้ๆ เฮ้ยสวยว่ะ หิ้วหางไปหิ้วหางไปธรรมดาเนี่ย
ใหญ่กว่าเมื่อกี้ ใหญ่กว่าเมื่อกี้
อย่าให้มันหนึ่งหนึ่งนะ
282ครับ
เอาดีๆเนอะตัวนี้งามนะ งามกว่าป่ะพวก
3 1 2 2 6 7
ตัวนี้ครับปลาสุดท้ายครับของเกมนะ เป็นไงครับโปตูสวยไหมดูดิ งาม
FC ครับ
ก็ได้ก็
330
จะใหญ่เนาะ ฮะ ก็ตัวนี้ฮะปลาตัวนี้ปลาตัวสุดท้ายของแมตช์นะครับเจอมา อย่างเหนื่อยแล้วครับตัวสุดท้าย เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ
287
มีสิทธิ์ว่ะ ตัวนั้นเล็กกว่าเรานะ ตัวนี้มีสิทธิ์เว้ย
เหลือ2ตัวนะครับ
ตัวนี้เจ็ดไปหัก
ของไปเอกแม่โจ้ครับ282
เฮ้ยตัวสายตัวสายเบ็ด
ตัวสุดท้ายนะครับบ่อตกปลาชมวิวดอยนะครับ
ตัวสายเบ็ดให้หน่อย มาดูครับตัวสุดท้ายครับ โอ้
334ครับ
334ครับ ครับตัวสุดท้ายครับ334ครับ ไม่เป็นไรครับการแข่งขันนะ ทีมงานก็ยังมีอยู่3ช่องนะครับตอนนี้ เหลือ3ช่องนะ3ช่องครับ
แข็งแรงอยู่ เหมือนไม่เอาหา
ทีมงานฮะ3วันนี้ทีมงานครับ3 2ครับนะโอ้ติดอีกแล้วครับ อ้าวน้าตู่ นี่น้าตู่มีนะน้าเน็ตควายฮะเน็ตควายได้ที่3นั่น โอ้วันนี้นะครับรอดเพราะทีมงานอีกแล้วครับ3ซองนะฮะ30,000นะรับ30,000นะวันนี้นะสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับผมทีมงานแปลเอกสารนะฮะวันนี้รับไป3ซองนะฮะที่3นะครับ10,000 บาทนะแล้วก็ที่6แล้วก็ที่7นะฮะปลาไซส์หลักนะวันนี้ตะขอครับของค่ายรัวแฟคทอรี่วันนี้ใช้ดีมากฮะกับการแข่งขันแมตช์แสนนะประจำบ่อแม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าฝากเนื้อฝากตัวนะฮะผมนะฝากเนื้อฝากตัวกับทีมงานเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะพึ่งทีมงานนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel ด้วยครับสวัสดีครับ